เมื่อวานยังบอกอยู่เลยว่าจะตั้งตัวเป็นเดินเส้นทางสาย support โนหนึ่งนะครับนะ วันนี้กูเล่น mage ซะเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับนะ ก็คือ อย่างที่คุณรู้ครับก็คือแบบว่าไอ้นี่มันเอานะกูจะอธิบายมาเด้อยาก fight เหรอน้อง อยาก fight เหรอพร้อมสู้อยู่แล้วนะ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วปุ๊บปุ๊บเว้ยอะไรวะนะ ทำไมมี mage สองตัวครับ แปลกๆอะนะครับแปลกๆนะเอาละเอาละ ผมยิงอยู่แล้วนะผมสู้อยู่แล้วนะ ผมสู้อยู่แล้วนะน้องผมสู้อยู่แล้วนะ ผมสู้อยู่แล้วนะ ผมสู้อยู่แล้วครับ ผมสู้อยู่แล้ว ผมสู้อยู่แล้วมาเด้ เอาละ เอาละน้องเอาละมาเด้เอาละเอาละ ผมไฟอยู่แล้วนะยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะครับนะ แม่งก็เอามาถึงตายเลยโอ้โห ก็คือผมเนี่ยจะเล่นตำแหน่งที่มันเหลือใช่ไหมแล้วคือเกมนี้มันเหลือ mage ครับนะ เพราะว่ามันมีคนเล่นแท้งไปแล้วก็คือ support นั่นแหละนะ แต่ปกติแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะเห็นเลยคือประมาณ 90% นะครับที่ผมเนี่ยจะได้เล่น support หรือแท้งนั่นเองนะไม่ต้องห่วงหรอกเกมนี้มันก็แค่แบบว่าดวงดีได้เล่นตำแหน่งอื่นเท่านั้นแหละนะ กูกำลังไปช่วยเราเพื่อนบวกปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอามัน โอ้ยอะไรอะไรโจ๊กเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวอ่ะน้องเปรี้ยวอ่ะอุ้ยอะไรไอ้ที่นี่อีกแล้วนะไอ้ที่นี่แล้วนะโอ้โห ไอ้ที่นี่เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันบัฟเรื่องไงว่าทำไมคนถึงชอบเล่นมันครับอันนี้ไม่รู้นะ แล้วทำไม แวนกูยืนนิ่งกันวะเนี่ยอ้าวเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนไอ้เฮียโอ้โหศัตรูโอ้โหศัตรูแม่งดักพุ่มครับ ไอ้เฮียเจอศัตรูดักพุ่มโอ้โห surprise motherfucker แง่ ไอ้ที่ทีมนี้มัน เล่นกันหน้าดุดันไม่เกรงใจใครทั้งนั้นเลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนกูจะไปช่วยใครดีวะเนี่ยแม่งโดนทุกคนเลยครับโอ้โหถอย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 บัตเตอร์ไฟถอย แวนกูมาช่วยแล้วเพื่อนไอ้เฮียกูต้องเดิน on tour จริงๆว่ะพวกมึงนี่แม่งมาเด็กมาเด็กมาเด็กน้องเอาละเอามัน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 ทาร่าเข้าไปไอ้เฮียมันห้าวนะไอ้เฮียโจ๊กไอ้สัตว์แม่งเอ้ยบางอาจจะมาทำซิ่งอ่ะทำซิ่งกับพวกกูอ่ะตีป้อมตีป้อมเอามาตีป้อมกันดีกว่าเพื่อน มาเด้สัตว์มาเด้ แล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนไงแล้วกูโดนแล้วกูยิงแล้วกูยิงไม่หยุดอยู่แล้วไงเข้าใจปะ เกือบแตก แม่นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ย เอามาละมันบวกแล้ววะไอ้เหี้ย บัตเตอร์ไฟเอาป่ะเพื่อนบวกป่ะ ไอ้เหี้ยเป็นการบวกที่ต่อเนื่องจริงๆวะยิงยิงเฮ้ยมันเฮ้ยทาร่าช่วยกูด้วย กูตายครับนะ ไอ้ทีมนู้นแม่งอย่างโหดครับ เชี่ยแม่งเล่นแบบว่าลุมฆ่า 4-5 ตัว บ้าไปแล้วนะครับนะ แม่งทำเลยทำจิตใจทำด้วยอะไรพวกนี้เนี่ยเอาเดี๋ยวพามันกูยิงกูยิงกูยิงอยู่แล้วแตกแตก เจอเรียกว่าเป็น Gatling นะครับนะเจอ Gatling ไหมเฮ้ยตีป้อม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  ไอ้ที่คลิปเข้าเอารถถังเข้าดิเฮ้ยเฮียพวกมึงแม่ง น่าเกลียดเกินนะครับนะโอเคโอ้โหเฮียระหว่างที่เรากำลังตีป้อมอยู่นั้นนะครับ เพื่อนเราก็โดนลุมฆ่าไปแล้วนะ แต่ว่าป้อมสำคัญสุดไงเข้าใจว่ามันคือเกมตีป้อมเอาที่นี่ดีแม่งห้าวนักวะ มันห้าวนักวะมาดิมาดิโอ้โหอันติมั่วไปหนึ่งทีครับมาดิเข้ามา บอกมารับคำท้าไม่ว่าน่ะยิงแล้วกูยิงอยู่แล้วไงกูยิงกูยิงกูยิงมาดิกูยิงไอ้เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้ากูยิงเฮ้ยหลังเข้าทาร่าเอาเปล่ามาเด้มาเด้ กูยิงอยู่แล้วไงกูรอยิงอยู่แล้วกูรอยิงอยู่แล้วกูรอยิงอยู่แล้วยิงที ยิงฟรีอีสปอร์ตยิงฟรีอีสปอร์ตเอ้ยอะไรเฮ้ยปึ๊บปึ๊บอ่ะแน่ไอ้ที่นี่มันจะเอากูอย่างเดียวพวกมึงนี่แม่ง รู้มากเลยพวกมึงรู้มากเลยอะไร อยู่ไหน เจอ Gatling กูนะครับนะขอได้ไหมขอได้ไหมนะครับนะ มันเอา Dark Slayer ว่ะ อ้าวมันเห็นกูแล้วครับเพราะฉะนั้น กูจะ laser beam ยิงใส่แม่งเลยแล้วกันมาเด็กมึงเอาอะไรอ่ะกูเอาให้ Dark ลีด้วยไอ้สัตว์มาเด็ เฮ้ยรวมกลุ่มรวมกลุ่มเอ้ยนั่นนั่นนั่นไอ้ที่มันได้ยี่มัน support ไล่เลยนี่หว่าไอ้ของจริงว่ะ เฮ้ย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  ยังเอา Dark นี้ไม่ได้นะทุกคน โอ้โหไม่ได้ Dark ฟรีๆเลยเวเลสไม่มาวะ
Oh, baby, a triple! Oh, yeah!
ไอ้ที่นี่มันอะไรของมันวะยันแม่ข้องใจกับกูปะเนี่ยไอ้สัตว์ กูว่าไอ้เหี้ย Veera เนี่ยมีปัญหากูแล้ว ทำไมบวกอย่างนั้นนะโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วคือทีมแม่งยืนปล่อยให้ตัวแท้งยืนดูแม่ยืนทีมแม่งยืนปล่อยให้ยืนโอ้ตัวแท้งตายแบบว่าอย่างน่าอนาถโอ้โห นี่อะไรเนี่ยฮะที่นี่มันโจทย์กูนี่ว่ะไอ้ที่มันโจทย์กูคุณผู้ชมเจอโจทย์ครับเจอโจทย์เจอโจทย์ โจทย์ไอ้สัตว์เจอโจทย์มึงห้ากูมาเด็ มึงกับกูเนี่ย1-1มึงกับกูคือ1-1เลยมึงกับกูคือต้องเจอกันเพราะว่าเราคือโจทย์กันนะครับนะมึงตั้งตัวเป็นหัวโจกไง เฮ้ยมันเข้าป่าเรามันเข้าป่าเราพวกเรา เฮ้ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนเฮ้ย เอาปะละ เอาปะละ เอาปะละมาดิกูเอาไอ้เฮียนี่แหละไอ้สัตว์โจทย์กูไปไหนน้องไปไหน โอ้โห ตั้งตัวเป็นหัวโจกกูอะตั้งตัวเป็นหัวโจกกูอะมึงอะตั้งตัวเป็นหัวโจกกับทาร่าอะเฮ้ยเลือกตามเหรอ เลือกตามจริงเหรอ
Oh, baby, a triple!
เอาดิเอาดิอู้เอาดิดิไอ้เฮียมันเอากูแล้ว มาดิเอากูปุ๊บโอ้มันตั้งตัวเป็นหัวโจกกับกูจริงๆว่ะไอ้เฮียนี่แม่งยัดเข้ เกมนี้เราเหมือนเล่นกันอยู่แค่4คนว่ะโอ้โหแล้วเวเลสแม่งคือแบบอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮียแม่งคือแบบว่าตึงอ่ะใช้คำว่าตึงก็ไม่ผิดอ่ะเอาจริงปะ เวเลสแม่งตึงจริงเว้ยเอาดิ จะเข้ามาทำอะไรเพื่อนกูอ่ะจะเข้ามาเพื่อนกูเฮ้ย แวนโอ้โหไม่มีใครดูแวนเลยว่ะอันนี้คือแบบว่าไม่ใช่ปัญหาถอยก่อนทาร่า ถอยก่อนไอ้เหี้ยมันจะเอากู ไอ้ เหี้ยผมต้องยืนดูว่าตัวเองจะโดนไอ้เหี้ย Veera ตอนไหนในประเด็นเนี่ยโจ๊กอ่ะเออเอาโจ๊กสวย แล้วมันคานที่เฟอร์บี้ว่ะแม่งเอ้ยมันต่อยแรงไปไหนเนี่ยนะครับนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนพอก่อน เฮ้ย แวนแวนฆ่าได้ไหมแวนเออแวนฆ่าโจ๊กได้ว่ะไอ้เหี้ยสวยสวยศัตรูตาย2ตัวครับรวมเลย รวมกลุ่ม ไม่รวมวันนี้จะรวมวันไหนกูถามจริงเหอะ อะไรไปไหน ไปไหน โอ้โหไอ้เหี้ยไปเอา dark
Oh, baby, a triple!
โอ้ยเหี้ยไปเอา dark แล้วกูโดน Veera ฆ่าอีกแล้ว บนบวกกันไอ้เหี้ย Veera ไม่อยู่กูสู้ได้มาเด็ ถ้าไอ้เหี้ย Veera ไม่อยู่กูสู้ได้มาเอามันเอามัน แหวนไปช่วยเพื่อนดิแหวนไอ้เหี้ยไปช่วยเพื่อนเหรอวะ มาเดี๋ยว สลายชุมนุมกูมาสลายชุมนุมอยู่แล้วไง กูมาสลายชุมนุมอยู่แล้วไงเข้าใจปะ มาสัตว์ ไม่ไหวละวอกกันเวทดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยแหวนมันน่ารำคาญเกินไปครับ เอ้ยกูโดนแม่งอย่างเงี้ยไอ้สัตว์กูกำลังซื้อของอยู่นี่เอามาเด็ ห้าวกับกูอ่ะโอ้กูโดนเฟอร์บี้ตีสัตว์เอ้ยกูกำลังซื้อของอยู่เมื่อกี้ มันดันบนว่ะดูเหมือนว่ามันพยายามจะคลองเลนบนนะเพื่อว่ามันจะได้ตี dark ได้ครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปเคลียร์ creep เลนบนเพื่อว่า ถ้ามันมาเราจะเฮ้ยเวเดส ที่ไร อะไรของมึงฮะอะไรอะไรอะกูยิงอะ กูยิงสุดแล้วกูยิงสุดอยู่แล้วไงเข้าใจปะเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยบะวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ เอาตีกูตีเพื่อนๆอยู่แล้วกูตีไปเด้ เอามันโยนนะมันโยนเนี่ยโยนนะเนี่ยโยนนะมาอย่างนี้คือโยนนะมาอย่างนี้คือโยนนะครับนะเฮ้ยเวเลสฉายแสงว่ะไอ้เหี้ยเวเลส เฮ้ยเอา dark เลยเอา dark เลยมาอย่างนี้ขนาดเอานี้ต้อง dark แล้ว เอาจังหวะนี้เอา dark แล้วไม่เอาไอ้เหี้ยเอา จรวดยิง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 โกมุโกมุโน เกมนี้ต้องเป็นเกมของกูเพราะกูออกกันเวทมาแล้วไงเข้าใจปะ กูมา don't care ไปรวมกลุ่มจบบ้านเลยนะครับนะ อย่าปล่อยให้ฉันไม่ไหวมาเด็มึงฟิกมาเอากูทีวะกูขอร้องล่ะกูอยากโดนมึง skill Q ทีเดียวแตกว่ะไอ้เหี้ย Veera เข้าไปหาถึงที่โอ้เจ้าเกมก่อนอ่ะไอ้เหี้ยยังไม่ได้แก้แค้นเลยไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูไปตั้งหลายตัวนะครับนะ ออกกันเวทมายังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าชนะ ก็คือชนะเข้าใจว่า Veera เอ๊ะไม่รู้ไปแข้งมาจากไหนนะแม่งเอากูไม่เลิกเลยครับนะ อ๋อโจ๊กฝั่งนู้นเขาหลุดครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเดิมนะถ้าเราเจอศัตรูหลุดก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรายงานเขาไปด้วยนะครับเพราะว่าอย่าให้คนพวกนี้เข้ามาเล่นในแรงนะไม่ว่าจะอยู่ทีมฝ่ายตรงข้ามหรือทีมเราต้องรายงานทีมให้หมดครับเผื่อวันหน้าเราอาจต้องเจอแบบนี้ด้วยนะ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดีจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ